เดี๋ยวมาดูครับว่านักกล้ามวันนี้เวลามาฝึกอะไรที่มันเป็นแบบนี้มันจะเป็นยังไง
กล้ามไม่ได้ กระดกเท้าไว้นะคะเฟกเท้าไว้เนี่ย
กระดกเท้าอ่าโอเคแบบนี้
ตอนมือที่โค้ชเลออกไป
อืม
นึกว่า C center หรือ core body ตรงใต้สะดือเนี่ยมันดึงถอยหลัง
อืม อ่าเหมือนผม move มาข้างหลังไม่โก่ง
แต่อย่าโก่ง แม้กระทั่ง arch
อ่า and
มันก็ถอยหลังได้
and ก็ถอยหลังได้
ดึงก้นมา
feel ความรู้สึกเหมือนดึงก้นไป
แต่มือออก
มืออ๋อหมายถึงเราทำตรงข้ามกันครับ
ตรงข้ามมันเป็นแรง opposite กันหมดเลยค่ะ
อ่าโอเค จืด
stretch ออกไป แล้ว spine เราหมุนตรง
อืม
แกนกระดูกสันหลัง
อืม
reach ไปอีกด้านก็หมุน opposite แล้วโก่งกลับ
อืม โก่งกลับโดย
อย่า
ดึงก้น
ดึงก้นแล้วโก่งเหมือนแมว
โก่งเหมือนแมวโอเคโอ้มันเก่ง
อย่าเกร็งตรง
เก็ต
core muscle
อ่า
แล้วเวลาจะออกก้นก็ยืดไปข้างหลัง
ยืดไปข้างหลังโดยที่เรา and arch
อย่า เป็นไงบ้างคะ
มันเหมือน workout ในแบบที่เราถูก stretching ไปด้วย แล้วก็ ผมรู้สึกว่ากระดูกสันหลังผมอะ
ค่ะ
มันถูกยืดออกเยอะ มันรู้สึกมันได้ workout core body แบบเยอะมาก
core body ในตัวด้วยค่ะ
เออ แล้วผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าที่พี่เป็นต้องให้ผมเปิดสีข้างมา
อืม
เพราะมันเปิดอะมันเหมือนแบบว่า move นั้นอะผมไม่เคย move
ไม่เคยโดนเลย
เออ ไม่เคย move มาก่อน
ค่ะ